English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X
เห็นดอกซากุระบานเต็มต้นแบบนี้ใช่แล้วนีน่าพาผู้ชมมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นค่ะ สัปดาห์นี้นีน่าพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดไอจิและตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองอินุยามะค่ะ ก่อนที่นีน่าจะมาประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆต่างก็บอกกับนีน่าว่า Have a nice trip. Have a nice trip เที่ยวให้สนุกนะ คุณผู้ชมก็สามารถจำประโยคนี้เอาไว้พูดอวยพรเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันได้เช่นกันนะคะ อีกหนึ่งประโยคขอแถมมีความหมายเดียวกันเลย Enjoy your trip. Enjoy your trip. เที่ยวให้สนุกนะ ขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พานีน่าไปทุกที่ สวัสดีค่ะ